อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพนั่นเองนะคะ ในวันนี้นะคะจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพนะคะ และก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจากภาพนะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ยนะคะ จากภาพนะคะนักเรียนเห็นอะไรบ้าง เป็นแม่ใช่ไหมคะ เป็นคุณแม่ คุณแม่ของขุนเนี่ยกำลังจะจัดดอกบัว กำลังจะจัดดอกบัวกี่ดอกเอ่ย กำลังจะจัดดอกบัว 21 ดอกนั่นเองนะคะ จะจัดกำละ 3 ดอกนะคะ เราจะสร้างโจทย์ปัญหาการหารนะคะ ได้อย่างไรนะคะ ซึ่งเด็กๆก็ได้เรียนมาแล้วนะคะว่าการสร้างโจทย์ปัญหาประกอบไปด้วยกี่ส่วนเอ่ย ประกอบไปด้วย2ส่วนใช่ไหมคะ ก็คือส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ทีนี้จากรูปภาพนี้นะคะ เราจะสร้างโจทย์ปัญหาการหารในส่วนที่โจทย์ถามได้อย่างไรนะคะ ในเมื่อจัดกำละ3ดอก เราควรที่จะถามว่าอย่างไรดีนะ จัดได้กี่กำล่ะใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แม่จะจัดดอกบัวได้กี่กำนั่นเองนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหามันต้องประกอบไปด้วย2ส่วน ส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามมันก็ทำให้เกิดเป็นโจทย์ปัญหาการหารที่สมบูรณ์นะคะ ได้อย่างไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แม่มีดอกบัว 21 ดอก จะจัดเป็นกำกำละ 3 ดอกนะคะ ที่เราเห็นในภาพ ดังนั้นนะคะ จะจัดได้กี่กำคือสิ่งที่โจทย์บอกคือสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ ดังนั้นจากโจทย์ปัญหาในข้อนี้นะคะ แม่มีดอกบัว 21 ดอก จะจัดเป็นกำกำละ 3 ดอก จะได้กี่กำนะคะนักเรียน โจทย์ปัญหาในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคือ จะจัดได้กี่กรัมและสิ่งที่โจทย์บอกก็คือแม่มีดอกบัว 21 ดอกจะจัดเป็นกำกำละ 3 ดอกนั่นเองนะคะซึ่งจากโจทย์ปัญหาที่เราสร้างนะคะเราสามารถที่จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรเอ่ยเราสามารถที่จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ 21 หารด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะทีนี้นะคะโจทย์ปัญหาที่นักเรียนสร้างเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราสร้างโจทย์ปัญหาได้ถูกต้องนะคะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราสร้างโจทย์ปัญหาได้ถูกต้องนะคะ ดังนั้นนะคะถ้านักเรียนสามารถที่จะตอบคำถามว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะคะส่วนที่โจทย์ถามคืออะไรและส่วนที่โจทย์บอกคืออะไรถ้าเราสามารถที่จะตรวจสอบได้ตามนี้แสดงว่าโจทย์ปัญหาที่เราสร้างมีความถูกต้องและสมบูรณ์นั่นเองนะคะดังนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือโจทย์ปัญหาที่เราสร้างต้องมีความเป็นไปได้และสามารถหาคำตอบได้นั่นเองนะคะทีนี้จากโจทย์ปัญหานี้นะคะ เราสามารถหาคำตอบได้ก็คือ 21 หารด้วย 3 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ 7 นั่นเองแสดงว่าจะจัดได้ 7 กรัมเราสามารถหาคำตอบได้แสดงว่าโจทย์ปัญหาที่เราสร้างในข้อนี้เป็นไปได้นะคะ มีความเป็นไปได้และสามารถหาคำตอบได้นั่นเองนะคะทีนี้เราจะมาดูในข้อต่อไปนะคะเด็กๆต่อไปนะคะจะเป็นภาพอะไรเอ่ยจะเป็นภาพ มีเด็กกี่คนเนี่ยมีเด็ก 1 2 3 4 5 6 7 มีเด็กอยู่ 7 คนแล้วก็มีโดนัทใช่ไหมคะมีโดนัทอยู่กี่ชิ้นเอ่ยมีโดนัทอยู่ 28 ชิ้นและมีเด็กๆอยู่ 7 คนดังนั้นนะคะเราจะสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพในข้อนี้ได้อย่างไร นะคะนักเรียน เรามาดูกันนะคะเราจะสร้างได้อย่างไรเราจากภาพนะคะเราจะเห็นอะไรบ้าง 1 เลยมีโดนัท 28 ชิ้น 2 ก็คือมีเด็กๆอยู่ 7 คนนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะ ดังนั้นการสร้างโจทย์ปัญหานะคะการหาในส่วนที่โจทย์ถามเราควรที่จะถามว่าอะไรเอ่ยเรามาดูกันนะคะ จากภาพนะคะเราสร้างโจทย์ปัญหาการหารและเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะคะจากภาพคุณครูสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้ก็คือมีเด็ก7คนต้องการแบ่งโดนัท 28 ชิ้นอย่าลืมนะคะว่าการหารเป็นการแบ่งเท่าเท่ากันนะคะจึงจะเป็นการหารนั่นเองนะคะที่เราได้เรียนในเรื่องของความหมายของการหารนะคะเป็นการแบ่งที่เท่าเท่ากันดังนั้นในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เด็ก7คนต้องการแบ่งโดนัท 28 ชิ้นให้ทุกคนคนละเท่าเท่ากันดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามเราควรที่จะถามว่าเอ๊ะแล้วเด็กแต่ละคนจะได้โดนัทคนละกี่ชิ้นดังนั้นนะคะสิ่งที่โจทย์ถามเราก็จะถามว่าเด็กแต่ละคนจะได้โดนัทคนละกี่ชิ้นนั่นเองนะคะซึ่งจากโจทย์ปัญหาที่เราสร้างในข้อนี้นะคะเรามาดูซิว่าเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบได้ไหม เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือนำจำนวนโดนัท 28 หารด้วยจำนวนเด็ก 7 คนเราก็สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารเพื่อหาจำนวนสมาชิกใช่ไหมคะในแต่ละกลุ่มนั่นก็คือเด็กแต่ละคนจะได้โดนัทคนละกี่ชิ้นนั่นเองนะคะ เด็กแต่ละคนจะได้โดนัทคนละกี่ชิ้นนะเราก็มาหารนะคะ28 หารด้วย 7 28 หารด้วย 7 ได้อะไรเอ่ย 7 คูณอะไรได้ 28 7 คูณด้วย 4 ได้ 28 ดังนั้นเด็กแต่ละคนจะได้โดนัทคนละกี่ชิ้นเอ่ยคนละ 4 ชิ้นนั่นเองดังนั้นโจทย์ปัญหาที่นักเรียนได้สร้างในข้อนี้เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นโจทย์ปัญหาการหาที่ถูกต้องและสมบูรณ์นั่นเองนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะหาคำตอบนะคะเราสามารถที่จะเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบได้นะคะดังนั้นมันมีความเป็นไปได้ไหมคะมีความเป็นไปได้นะคะดังนั้นในข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาที่ถูกต้องและสมบูรณ์แล้วเรามาดูในข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปเป็นอะไรเอ่ย จากภาพนักเรียนเห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรคะเราเห็นว่ามีคนกำลังเสียบลูกชิ้นอยู่แสดงว่าเป็นอะไรคะน่าจะเป็นแม่ค้าใช่ไหมคะนักเรียนดังนั้นนะคะแม่ค้ากำลังเสียบลูกชิ้นอยู่ซึ่งจะมีลูกชิ้นทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย48 ลูกและแม่ค้าก็เสียบลูกชิ้น ขายไม้ละ 5 ลูกนั่นเองนะคะดังนั้นจากภาพในข้อนี้นะคะนักเรียนเราจะสร้างโจทย์ปัญหาได้อย่างไรนะคะเราจะสร้างส่วนที่โจทย์ถามได้อย่างไรเอ๊ะในเมื่อเสียบไม้ละ5ลูกเอ๊ะแล้วจะเสียบได้กี่ไม้นะใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะเราจะถามว่า เสียบได้ ลูกเสียบได้กี่ไม้นั่นเองนะคะเรามาเขียนโจทย์ปัญหาที่สมบูรณ์ได้อย่างไรนะคะแม่ค้ามีลูกชิ้น48ลูกเสียบลูกชิ้นขายไม้ละ5ลูกแม่ค้าจะได้ลูกชิ้นกี่ไม้นั่นเองนะคะดังนั้นจากประโยคสัญลักษณ์นี้สิ่งที่โจทย์ถามคือ แม่ค้า จะได้ลูกชิ้น กี่ไม้และสิ่งที่โจทย์บอกก็คือแม่ค้ามีลูกชิ้น48ลูกเสียบลูกชิ้นขายไม้ละ5ลูกคือสิ่งที่โจทย์บอกดังนั้นเราสามารถที่จะเขียนประโยคสัญลักษณ์เพื่อหาคำตอบได้อย่างไร นั่นก็คือ48หารด้วย5เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ48หารด้วย5เท่ากับเท่าไหร่นะ5คูณอะไรได้18ได้48คะ5คูณอะไรได้48เอ่ยเด็กๆเราสามารถหาคำตอบได้ไหมคะ5คูณอะไรเอ่ยไม่มีใช่ไหมคะแสดงว่ามันเป็นการหารลงตัวไหมคะมันเป็นการหารไม่ลงตัวนั่นเองนะคะแสดงว่าแม่ค้าก็จะต้องเหลือลูกชิ้นใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูในข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปให้เราช่วยกันสร้างนะคะโจทย์ปัญหาการหารและเขียนประโยคสัญลักษณ์จากภาพนะคะซึ่งจากภาพเราจะเห็นอะไรบ้าง เราจะเห็นว่ามีคุกกี้อยู่กี่ชิ้นคะคุกกี้อยู่35ชิ้นและก็จะจัดใส่กล่องกล่องละ3ชิ้นคือสิ่งที่เราเห็นในภาพดังนั้นนะคะเราควรที่จะถามหรือส่วนที่โจทย์ถามว่าอย่างไรเอ่ย เราจะถามว่าอย่างไรเอ่ยข้อนี้นะคะส่วนที่โจทย์ถามเราก็อาจจะถามว่าในเมื่อจัดใส่กล่องกล่องละ3ชิ้นก็ต้องถามว่าจัดได้กี่กล่องนั่นเองนะคะเรามาเขียนโจทย์ปัญหาที่สมบูรณ์กันเพราะว่าโจทย์ปัญหาที่สมบูรณ์ต้องประกอบไปด้วยสิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์บอกนะคะเรามาเขียนกันนะคะเราก็จะได้ว่าคุณแม่มีคุกกี้35ชิ้น จัดใส่กล่องกล่องละ 3 ชิ้น คุณแม่จะจัดได้กี่กล่อง และเหลือคุกกี้กี่ชิ้นนั่นเองนะคะ เนื่องจากในข้อนี้มันเป็นการหารลงตัวไหมคะเด็กๆ มันเป็นการหารไม่ลงตัวนะคะ ดังนั้นเราควรที่จะมี สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยควรที่จะมี2คำถามนั่นเองนะคะ เรามาดูในข้อต่อไปนะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์กันก่อน ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 35 หารด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เรามาดูในข้อต่อไป ข้อต่อไปเป็นรูปอะไรคะ จากภาพเราเห็นอะไรบ้าง จากภาพเราเห็นว่ามีแอปเปิลผลละ 9 บาทนะคะ เรามีเงิน 45 บาท เราจะสร้างโจทย์ปัญหาได้อย่างไร ซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ส่วนที่โจทย์ถามเนี่ยต้องเป็นอย่างไรเอ่ย ในเมื่อซื้อผลละ 9 บาท แล้วเรามีเงิน 45 บาท ทีนี้เราควรที่จะถามว่า เอ๊ะ แล้วเราจะซื้อได้กี่ลูกใช่ไหมคะ ดังนั้นเราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาที่สมบูรณ์ก็คือ หยกมีเงิน 45 บาท ซื้อแอปเปิลผลละ 9 บาท หยกจะซื้อแอปเปิลได้กี่ผลนั่นเองนะคะ ในเมื่อกำหนดจำนวนสิ่งต่างๆ กำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ดังนั้นเราสามารถที่จะหาจำนวนกลุ่ม แสดงว่าเราก็ต้องถามจำนวนกลุ่มนั่นเอง นั่นก็คือซื้อได้กี่ผลนะคะ จากโจทย์ปัญหาในข้อนี้ เราสามารถที่จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 45 หารด้วย 9 นั่นเองนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ถ้าเขาบอกว่าไม่ได้ให้หาคำตอบ เราก็เขียนแค่นี้เลย เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ แทน ผลหารของเรานะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆ เรามาดูในข้อต่อไป ข้อต่อไปเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ สตรอเบอรี่ 50 กิโลกรัม จัดใส่กล่องกล่องละ 8 กิโลกรัม คือสิ่งที่เราเห็นในภาพ ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เราจะสร้างส่วนที่นะคะ ส่วนที่โจทย์ถามอย่างไร จัดใส่กล่องกล่องละ 8 กิโลกรัม กำหนดจำนวนสตรอเบอรี่ กำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ดังนั้นเราก็สามารถถามจำนวนกลุ่ม หรือจำนวนกล่องที่จัดได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นส่วนที่โจทย์ถามก็คือจัดได้กี่กล่องนะคะ ดังนั้นโจทย์ปัญหาที่สมบูรณ์เราจะสร้างได้อย่างไร เรามาดูนะคะ บอยมีสตรอเบอรี่ 50 กิโลกรัม จัดใส่กล่องกล่องละ 8 กิโลกรัม จะจัดได้กี่กล่องนะคะ และเหลือสตรอเบอรี่กี่กิโลกรัมนะคะ ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามมี2คำถามนะคะนักเรียน ทำไมมี2คำถาม เพราะว่าเป็นโจทย์การหารลงตัวไหมคะ เป็นโจทย์การหารไม่ลงตัวนะคะ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ควรที่จะมี2คำถามนั่นเองนะคะ ดังนั้นในข้อนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร และสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 50 หารด้วย 8 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ หรือเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นโจทย์ปัญหาในข้อนี้นะคะ มีทั้งส่วนที่โจทย์ถามและส่วนที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะ เราสามารถตรวจสอบได้ตามนี้ แสดงว่าโจทย์ปัญหาการหารที่เราสร้างเนี่ยมีความถูกต้องและสมบูรณ์นั่นเองนะคะ และเป็นไปได้ไหมคะ และเป็นไปได้สามารถหาคำตอบได้นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยในการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะนักเรียน การสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยต้องมีส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามจึงจะเป็นโจทย์ปัญหาที่สมบูรณ์นะคะ และนอกจากนี้โจทย์ที่เราสร้างเนี่ยต้องมีความเป็นไปได้สามารถหาคำตอบได้นะคะ ดังนั้นนะคะควรที่จะคำนึงถึงความเป็นไปได้ในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะสำหรับในวันนี้การสร้างโจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนได้จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคาบหน้านะคะ คาบหน้าจะเป็นในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาเหมือนกันนะคะ แต่เป็นโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันได้เลยในคาบหน้าสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์